สิบสอง ครับ ข้อนี้ให้ปฏิกิริยารีดอกซ์มานะครับ ปฏิกิริยารีดอกซ์คืออะไรครับ คือปฏิกิริยาที่มีทั้งตัวที่ให้อิเล็กตรอน แล้วก็ตัวรับอิเล็กตรอนอยู่ในสมการนะครับ ลองดูนะ อย่างอันแรกตัวนี้ครับก็เป็นสมการเคมีใช่ไหมโบรมีนนะครับทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียม ได้ออกมาเป็นโพแทสเซียมโบรไมด์ตัวนี้ครับ อันนี้นะเขียนลูกศรอย่างนี้ครับ จะได้ดูเหมือนเป็นสมการนะครับโอเคครับทีนี้เรามาดูว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยตอนนี้เป็นสารตั้งต้นเนี่ยครับฝั่งซ้ายตรงนี้นะ เลขออกซิเดชันของแต่ละตัวมีเท่าไหร่ครับโพแทสเซียมนะครับเป็นธาตุที่อยู่โดดๆอย่างนี้เนี่ยธาตุอิสระอย่างนี้นะครับเลขออกซิเดชันจะเป็นศูนย์ครับ แล้วก็โบรมีนครับคู่ที่อยู่เป็นไดอะตอมิกโมเลกุลแบบนี้นะครับห้อยสองอยู่เดี่ยวๆอย่างนี้เนี่ยมันก็มีเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์เหมือนกันนะครับโอเคนะตามหลักเลขออกซิเดชันครับพวกที่อยู่โดดๆอย่างนี้เนี่ยจะมีเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์ครับทีนี้ทำปฏิกิริยากันเขาบอกว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือได้โพแทสเซียมโบรไมด์ออกมา เราก็มาวิเคราะห์ต่อครับว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เกิดเป็นสารประกอบไอออนิกนะครับเลขออกซิเดชันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงครับอันนี้เป็นสารประกอบแล้วใช่ไหมสารประกอบนะครับต้องให้ธาตุสองธาตุเนี่ยมีเลขออกซิเดชันรวมกันกลายเป็นศูนย์นะครับโพแทสเซียมแน่นอนครับว่าต้องเป็นบวกหนึ่งเสมอนะครับเป็นธาตุหมู่หนึ่งนะถ้าเกิดว่าอยู่เป็นสารประกอบเนี่ยจะต้องเป็นบวกหนึ่งนะครับ โอเคนะครับไม่เหมือนตอนที่อยู่เป็นธาตุอิสระนะตอนอยู่เป็นธาตุอิสระเนี่ยเป็นศูนย์ได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสารประกอบครับจะต้องเป็นบวกหนึ่งเสมอนะครับในขณะเดียวกันครับโบรมีนเนี่ยก็ต้องเป็นลบหนึ่งนะครับเลขออกซิเดชันรวมเนี่ยจะได้เป็นศูนย์ครับโอเคไหมอยู่กันอย่างนี้นะ ทีนี้ครับเราก็สามารถบอกได้ครับว่าเลขออกซิเดชันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับลองดูครับถ้าเกิดว่าดูที่โพแทสเซียมเนี่ยเลขออกซิเดชันเปลี่ยนไปยังไงครับตอนแรกเป็นศูนย์ครับตอนแรกเป็นศูนย์พอเกิดเป็นโพแทสเซียมโบรไมด์เนี่ยเลขออกซิเดชันนะครับของโพแทสเซียมเนี่ยกลายเป็นบวกหนึ่งครับอย่างนี้แสดงว่าตัวโพแทสเซียมนะครับเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นครับโอเคไหมส่วนโบรมีนครับตอนแรกเป็นศูนย์พอเกิดเป็นสารประกอบโพแทสเซียมโบรไมด์เนี่ยเลขออกซิเดชันเป็นลบหนึ่งครับเป็นลบหนึ่งนะอันนี้คือเลขออกซิเดชันลดลงครับ ทีนี้ครับเลขออกซิเดชันเนี่ยสามารถบอกได้ครับว่าตัวไหนเป็นตัวที่รับอิเล็กตรอนตัวไหนที่เป็นตัวที่เสียอิเล็กตรอนนะครับจากปฏิกิริยานะตัวที่เลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นนะครับเป็นตัวที่เสียอิเล็กตรอนครับส่วนตัวที่เลขออกซิเดชันลดลงครับจะเป็นตัวที่รับอิเล็กตรอนนะเพราะอิเล็กตรอนเนี่ยมันมีประจุลบจริงไหมดังนั้นถ้าเลขตรงนี้นะครับมันลดลงก็หมายความว่าได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นนะโอเคนะครับท่องไว้เสมอนะครับอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นเนี่ยประจุจะลดลงนะเลขออกซิเดชันก็ลดลงครับโอเคนะครับ ดังนั้นครับตรงนี้บอกได้ว่าโพแทสเซียมเนี่ยเสียอิเล็กตรอนให้กับโบรมีนครับเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับโพแทสเซียมนะมีการเสียอิเล็กตรอนครับให้กับโบรมีนครับ ก็เลยเกิดเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ขึ้นมานะครับเพราะว่ามีการให้แล้วก็รับอิเล็กตรอนนะโพแทสเซียมให้อิเล็กตรอนโบรมีนรับอิเล็กตรอนครับโอเคไหมอันนี้คือลักษณะปฏิกิริยาที่เขาเขียนสื่อมาให้ดูนะครับทีนี้ครับสำหรับข้อนี้เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการให้เราเช็คนะครับก็คือต้องเช็คครับว่าสมการที่ให้มาเนี่ยอันไหนเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้จริงนะครับแสดงว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงตามที่เขาเขียนให้ดูครับจะเช็คไงครับว่าปฏิกิริยาไหนเกิดขึ้นได้จริงอันไหนเกิดขึ้นไม่ได้ เราต้องเช็คจากค่า อี เอ็น ของธาตุครับ เช็คจากค่า อี เอ็น นะ ค่า อี เอ็น ครับ เป็นตัวที่บอกเขาว่าการดึงดูดอิเล็กตรอนเนี่ยตัวไหนดึงดูดอิเล็กตรอนได้ดีกว่านะครับ ตรงนี้นะต้องเช็คจากค่า อี เอ็น ครับ ค่า อี เอ็น ครับแนวโน้มก็ตามนี้เลยก็คือหมู่เจ็ดแล้วก็มีคาบต่ำๆเนี่ยจะมี อี เอ็น สูงที่สุดนะครับ ตามทิศทางนี้เลยนะเห็นไหมถ้าเป็นหมู่เจ็ดนะครับหมู่เจ็ดเนี่ยหมู่เยอะๆนะครับจะมีค่า อี เอ็น สูง แล้วก็ถ้าเกิดว่าคาบต่ำๆครับก็คืออยู่ด้านบนของตารางธาตุนะก็จะมี อี เอ็น สูงเหมือนกันนะครับแนวโน้มเป็นไปตามนี้นะ เราก็สามารถเช็คได้แล้วครับว่าตัวไหน อี เอ็น สูงตัวไหน อี เอ็น ต่ำนะครับจากแนวโน้มตรงนี้ ทีนี้ครับ ตัวที่ อี เอ็น สูงกว่านะครับควรจะเป็นตัวที่ได้รับอิเล็กตรอนครับเห็นไหมส่วนตัวที่ อี เอ็น ต่ำกว่าเนี่ยควรจะเป็นตัวที่ให้อิเล็กตรอนครับหลักการเป็นอย่างนี้นะตัวที่ อี เอ็น ต่ำกว่าต้องให้อิเล็กตรอน ตัวที่ อี เอ็น สูงกว่าต้องเป็นตัวรับอิเล็กตรอน อย่างนี้ปฏิกิริยาถึงจะสามารถเกิดขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ครับเป็นวิธีเช็คของเรา เรามาลองดูปฏิกิริยาแรกครับปฏิกิริยาแรกเนี่ยเราก็เห็นอยู่ใช่ไหมครับว่าโพแทสเซียมเป็นตัวเสียอิเล็กตรอนนะครับเพราะโพแทสเซียมเนี่ยเลขออกซิเดชันมันเพิ่มขึ้นนะ เป็นไปได้ไหมครับ ลองเปรียบเทียบกันดูครับโพแทสเซียมอยู่ตรงนี้ แล้วก็โบรมีนครับโบรมีนเนี่ยครับอยู่ด้านนี้ครับเห็นไหมโบรมีนมีหมู่สูงกว่านะครับแสดงว่าโบรมีนเนี่ยมีค่า อี เอ็น สูงกว่าครับโดยทั่วไปเนี่ยหมู่เจ็ดก็ อี เอ็น สูงกว่าหมู่หนึ่งอยู่แล้วนะดังนั้นครับโบรมีนเนี่ยเป็นตัวที่รับอิเล็กตรอนได้ ส่วนโพแทสเซียมครับก็ควรจะเป็นตัวที่เสียอิเล็กตรอนนะครับก็เป็นไปตามที่สมการนี้แสดงเลยครับเพราะสมการนี้เนี่ยโพแทสเซียมเสียโบรมีนได้รับอิเล็กตรอนใช่ไหมก็ถือว่าเป็นสมการที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงนะครับข้อหนึ่งเกิดขึ้นได้ครับ โอเคนะเช็คอย่างนี้นะครับ ต่อมาครับมาดูข้อสอง ข้อสองก็มาดูครับไอโอดีนเนี่ยตอนแรกเป็นไงครับอยู่เป็นไดอะตอมิกโมเลกุลใช่ไหมเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับโพแทสเซียมโบรไมด์นะครับจะเห็นว่าตรงนี้โพแทสเซียมเป็นบวกหนึ่งครับโบรมีนก็เป็นลบหนึ่งนะเหมือนตัวก่อนหน้านี้นะครับเสร็จแล้วครับพอเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ปรากฏว่าโพแทสเซียมเท่าเดิมนะครับโพแทสเซียมเท่าเดิมนะแล้วโบรมีนล่ะโบรมีนครับเป็นศูนย์ขณะที่ไอโอดีนครับไอโอดีนเนี่ยเป็นลบหนึ่งครับเกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าโพแทสเซียมเนี่ยครับไม่เปลี่ยนนะเท่าเดิมก็ไม่ต้องสนใจโพแทสเซียมครับมาสนใจที่โบรมีนกับไอโอดีนครับไอโอดีนครับปรากฏว่าเป็นตัวที่ได้รับอิเล็กตรอนนะครับเพราะว่าเลขออกซิเดชันเนี่ยมันลดลงนะเห็นไหมจากศูนย์นะครับเป็นลบหนึ่งแสดงว่าเป็นตัวรับอิเล็กตรอนครับส่วนโบรมีนครับจากเดิมลบหนึ่งกลายเป็นศูนย์แสดงว่าอันนี้คือเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นนะครับน่าจะเป็นตัวที่เสียอิเล็กตรอนครับเราก็มาเช็คก่อนว่าปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่านะครับต้องมาดูครับว่าไอโอดีนเนี่ยมี อี เอ็น สูงกว่าโบรมีนหรือเปล่านะครับถ้าไอโอดีน อี เอ็น สูงกว่าก็แสดงว่าปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นได้ครับแต่ว่าเป็นไงครับดูจากตารางธาตุก็จะเห็นแล้วครับว่าไอโอดีนเนี่ยมันอยู่คาบที่สูงกว่านะครับหรือว่าอยู่ด้านล่างกว่านะในตารางธาตุนะครับดังนั้นไอโอดีนครับ อี เอ็น จะต้องต่ำกว่าโบรมีนก็ไม่ควรจะสามารถแย่งอิเล็กตรอนของโบรมีนได้นะโอเคนะครับอันนี้ก็ถือว่าผิดครับ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ ต้องเป็นโบรมีนนะครับที่เป็นฝ่ายไปแย่งอิเล็กตรอนนะ เพราะว่าโบรมีนเนี่ยมี อี เอ็น สูงกว่านะครับ ไอโอดีนไม่น่าจะแย่งได้นะ ต่อมาครับมาดูต่อ อันนี้ครับข้อสามโบรมีนครับ โบรมีนเนี่ยเป็นศูนย์ใช่ไหมเป็นศูนย์นะ โซเดียมบวกหนึ่ง อันนี้คลอรีนเป็นลบหนึ่งครับ แล้วมาดูผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นครับ โซเดียมบวกหนึ่งเหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนกับเป็นการเช็คนะครับว่าโบรมีนกับคลอรีนเนี่ยตัวไหนนะครับที่เป็นตัวแย่งอิเล็กตรอนนะ จะเห็นว่าตรงนี้ครับสมการที่เขาแสดงให้ดูเนี่ยโบรมีนครับจากเดิมเป็นศูนย์กลายเป็นลบหนึ่งแสดงว่าตัวนี้เลขออกซิเดชันลดลงเป็นตัวที่แย่งอิเล็กตรอนนะครับ ในขณะที่คลอรีนครับคลอรีนเนี่ยเดิมทีเป็นลบหนึ่งต่อมาครับอยู่อย่างอิสระก็เลยกลายเป็นศูนย์ครับอย่างนี้คลอรีนเสียอิเล็กตรอนนะครับเขียนไหมเพราะว่าเลขออกซิเดชันมันเพิ่มขึ้นนะ เป็นไปได้ไหมครับ ก็เหมือนเดิมครับ ชัดเจนครับว่าคลอรีนเนี่ยอยู่คาบที่ต่ำกว่านะครับอยู่สูงกว่าในตารางธาตุนะ ดังนั้นคลอรีนครับไม่ควรจะถูกโบรมีนแย่งอิเล็กตรอนได้นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็ผิดนะครับเขียนไหม อันนี้นะครับสมการเนี่ยจะสื่อว่าคลอรีนโดนแย่งอิเล็กตรอนนะครับ เพราะว่าเลขออกซิเดชันมันเพิ่มขึ้นนะ แต่จริงแล้วปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นไม่ได้ครับ เพราะว่าคลอรีนเนี่ย อี เอ็น สูงกว่า ไม่ควรจะถูกแย่งอิเล็กตรอนโดยโบรมีนนะโอเคครับ ก็แสดงว่าได้แค่ข้อเดียวครับ ก็คือสมการที่หนึ่งนะครับ ตอบข้อสี่ครับ โอเคนะครับ หลักการเช็คก็ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ ก็ดูว่าเลขออกซิเดชันเนี่ยตัวไหนเพิ่มตัวไหนลด ตัวที่ลดก็คือตัวที่ได้รับอิเล็กตรอน ตัวที่เพิ่มครับก็คือตัวที่เสียอิเล็กตรอนนะครับ ก็ต้องมาเช็คที่ อี เอ็น ครับ ตัวที่ อี เอ็น สูงกว่าเนี่ยเป็นตัวที่สามารถแย่งอิเล็กตรอนได้ สามารถเกิดปฏิกิริยานะครับ แล้วก็มีเลขออกซิเดชันเนี่ยที่ลดลงได้ครับ ส่วนตัวที่ อี เอ็น ต่ำกว่าก็ควรจะเป็นตัวที่เสียอิเล็กตรอน เลขออกซิเดชันควรจะเพิ่มขึ้นนะครับ หลักการพื้นฐานประมาณนี้นะ สิบสาม ครับ ข้อนี้นะครับให้พิจารณาสมบัติของไฮโดรเจนนะ แล้วเขาก็ถามเขาว่าข้อใดแสดงว่าธาตุไฮโดรเจนมีสมบัติคล้ายธาตุหมู่ สิบเจ็ด ครับ หรือว่าหมู่ เจ็ด เอ นะครับ นี่นะหมู่ เจ็ด เอ ครับ ธาตุไฮโดรเจนเนี่ยครับมันมีสมบัติคาบเกี่ยวกันครับระหว่างหมู่ หนึ่ง เอ กับหมู่ เจ็ด เอ ครับเขียนมาสมบัติมันคาบเกี่ยวกันนะ ก็เลยสามารถจำแนกเนี่ยให้อยู่หมู่ใดหมู่หนึ่งได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะสมบัติมันคาบเกี่ยวกัน ทีนี้เขาถามเขาว่าสมบัติตรงไหนที่บอกว่ามันคล้ายกับหมู่ เจ็ด เอ นะครับ ก็มาดูข้อแรกครับเขาบอกว่าเมื่อเป็นธาตุอิสระจะอยู่ในรูปของโมเลกุลอะตอมคู่หรือว่าไดอะตอมิกโมเลกุลนะครับ โดยมีพันธะเดี่ยวครับ อันนี้เป็นไงครับไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนเนี่ยเวลาเราเขียนนะครับก๊าซไฮโดรเจนนะ มันจะเป็นไฮโดรเจนอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ค่อยสองนะครับ เป็นการสื่อครับว่าอยู่เป็นโมเลกุลอะตอมคู่แบบนี้ครับ สร้างพันธะเดี่ยวกันครับ อันนี้นะครับตอนที่อยู่อย่างอิสระเป็นก๊าซไฮโดรเจนนะ ซึ่งจะเหมือนกับพวกธาตุหมู่เจ็ดหรือเปล่าครับ ธาตุหมู่เจ็ดก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ อย่างเช่นฟลูออรีนครับ ฟลูออรีนเนี่ยก็เป็นไดอะตอมิกโมเลกุลครับ หมู่เจ็ดนะครับก็อยู่เป็นไดอะตอมิกโมเลกุลนะ อยู่อย่างนี้เหมือนกันครับ แสดงว่าตรงนี้เป็นสมบัติที่คล้ายๆกับหมู่ เจ็ด เอ ครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นสมบัติที่คาบเกี่ยวกันอยู่นะ ต่อมาครับ ข้อสองบอกว่า สัมพัทธภาพอิเล็กตรอนหรือว่า อี เอ นะครับ อี เอ นะ มีค่าสูงเมื่อรับอิเล็กตรอนจะคายพลังงานมาก อันนี้เช็คจากตัวเลขได้เลยครับ จะเห็นนะครับว่าไฮโดรเจนเนี่ยค่า อี เอ ของมันครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้แสดงถึงแนวโน้มของค่า อี เอ นะ ค่า อี เอ ของมันครับ จะใกล้เคียงนะครับกับพวกหมู่ หนึ่ง เอ มากกว่าครับ ลองดูนะครับไฮโดรเจนเนี่ย เจ็ดสิบสามจุดห้า ใช่ไหม หนึ่ง เอ ครับก็ประมาณ หกสิบ ห้าสิบ นะครับ จะเห็นว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันนะ ทีนี้ลองเทียบดูครับกับหมู่ เจ็ด ไฮโดรเจนเนี่ยครับ เจ็ดสิบสาม ใช่ไหมแต่ว่าหมู่ เจ็ด เป็นไงครับ หมู่ เจ็ด เนี่ยขึ้นไป สามร้อย เลยนะครับ ขึ้นไปที่ สามร้อย เลยนะ จะเห็นว่าไฮโดรเจนเรื่องของค่า อี เอ เนี่ยจะคล้ายกับหมู่ หนึ่ง เอ มากกว่านะครับ ไม่ได้คล้ายกับหมู่ เจ็ด เอ นะ แสดงว่าอันนี้ไม่ได้นะครับ ไฮโดรเจนจัดว่า อี เอ ไม่ได้สูงมากนะครับ เมื่อเทียบกับหมู่ เจ็ด นะ ต่อมาข้อ สาม ครับเขาบอกว่าเมื่อเกิดสารประกอบกับโซเดียมไฮโดรเจนจะมีเลขออกซิเดชันเป็นลบหนึ่งหลายคนครับอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินนะครับกับพวกโลหะไฮไดรด์นะ โลหะไฮไดรด์ครับก็อย่างเช่น เวลาที่หมู่ หนึ่ง เอ เนี่ยไปสร้างพันธะกับไฮโดรเจนนะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ อย่างนี้ครับจัดว่าเป็นโลหะไฮไดรด์ครับเอาโลหะเนี่ยไปทำปฏิกิริยานะครับแล้วก็เกิดเป็นสารประกอบกับไฮโดรเจน กลายเป็นโลหะไฮไดรด์ครับซึ่งที่โลหะไฮไดรด์ครับถ้าพิจารณาเลขออกซิเดชันเนี่ยโซเดียมนะครับเหมือนเดิมเลยครับตามกฎของมันก็คือเวลาเกิดสารประกอบเนี่ยจะเป็นบวกหนึ่งเสมอครับเมื่อโซเดียมเป็นบวกหนึ่งแล้วไฮโดรเจนครับก็เลยต้องกลายเป็นลบหนึ่งนะครับโอเคไหมจะได้กลายรวมกันแล้วกลายเป็นศูนย์พอดีตามหลักเลขออกซิเดชันนะดังนั้นครับเวลาที่ไฮโดรเจนรวมกับพวกโซเดียมหรือว่าธาตุโลหะหมู่หนึ่งอื่นๆนะครับพวกนี้เนี่ยจะทำให้ไฮโดรเจนครับมีเลขออกซิเดชันเป็นลบหนึ่งนะครับเป็นลักษณะของโลหะไฮไดรด์นะตรงนี้ก็รู้จักเอาไว้นะครับซึ่งตรงนี้ครับก็คล้ายกับพวกหมู่ เจ็ด เอ ครับเพราะเวลาเกิดอย่างนี้ครับโซเดียมคลอไรด์เนี่ยถ้าเป็นโซเดียมคลอไรด์เป็นไงครับโซเดียมบวกหนึ่งเหมือนเดิมครับส่วนคลอรีนจะเป็นลบหนึ่งนะครับจะเห็นว่าเลขออกซิเดชันครับเป็นลบหนึ่งเนี่ยเหมือนกับไฮโดรเจนเวลาเกิดโลหะไฮไดรด์เลยครับแสดงว่าตัวนี้เป็นสมบัติที่คล้ายกับหมู่ เจ็ด เอ นะครับอันนี้ใช้ได้ครับโอเคนะต่อมาครับเขาบอกว่าเมื่อเกิดสารประกอบกับอโลหะไฮโดรเจนมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่งอันนี้เป็นไงครับไฮโดรเจนเนี่ยเลขออกซิเจนเป็นบวกหนึ่งนะครับตัวอย่างง่ายก็เช่นในน้ำครับน้ำเนี่ยครับออกซิเจนเป็นลบสองใช่ไหมไฮโดรเจนเป็นบวกหนึ่งนะครับคูณกับตรงนี้นะก็กลายเป็นศูนย์พอดีนะครับอันนี้จะเห็นว่าไฮโดรเจนเนี่ยจะเป็นบวกหนึ่งครับเวลาที่อยู่กับพวกที่เป็นอโลหะทีนี้เราลองมาดูครับเวลาที่อโลหะเนี่ยธาตุอโลหะตัวอื่นนะครับไปรวมกับหมู่ เจ็ด เอ จะเป็นไงครับยกตัวอย่างนะเป็นคาร์บอนเตตราคลอไรด์ครับเอาคาร์บอนเนี่ยที่เป็นอโลหะนะรวมกับคลอรีนครับโอเคครับสูตรเป็นอย่างนี้นะครับคาร์บอนเตตราคลอไรด์นะคาร์บอนเนี่ยครับเลขออกซิเดชันจะเป็นบวกสี่ส่วนคลอรีนครับจะเป็นลบหนึ่งนะครับเขียนมาลบหนึ่งคูณสี่ก็กลายเป็นลบสี่นะรวมกันก็เป็นศูนย์พอดีอันนี้ครับจะเห็นว่าคลอรีนเนี่ยเป็นลบหนึ่งไฮโดรเจนจะเป็นบวกหนึ่งนะครับเวลาอยู่กับโลหะนะแสดงว่าตรงนี้เป็นสมบัติที่ไม่ได้เหมือนกับหมู่ เจ็ด เอ นะครับอันนี้ก็ใช้ไม่ได้ครับที่ใช้ได้นะครับที่เหมือนกับหมู่ เจ็ด เอ เนี่ยก็คือข้อหนึ่งกับข้อสามครับก็ตอบข้อสามตรงนี้นะ โอเคครับ ข้อนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ให้เห็นว่าไฮโดรเจนเนี่ยกำหนดให้อยู่หมู่ใดหมู่หนึ่งครับ ระหว่างหมู่ หนึ่ง เอ กับ เจ็ด เอ เนี่ยได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าสมบัติมันมีการคาบเกี่ยวกันนะครับ บางสมบัติก็ไปเหมือนกับหมู่ หนึ่ง เอ บางสมบัติก็ไปเหมือนกับหมู่ เจ็ด เอ นะครับ ตรงนี้ก็เลยกำหนดได้ค่อนข้างยากนะว่าจะให้อยู่หมู่ไหนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่ Fanpage MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ สอง ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม สี่ ม ห้า ม หก นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวทแล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับ พี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับ เนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับ ตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับ ในสนามสอบ เก้า วิชาสามัญและ แพท สอง นะครับ น้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับ ซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับ เวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเอาโจทย์นะครับ มาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับ ว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับ ตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหมซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน สาม ปีครับ ภายใน สาม ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับ ไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับ เรียนได้เต็มที่เลยครับใน สาม ปีนะ แล้วก็ที่สำคัญครับใน สาม ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับ พี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับ ใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทาง Fanpage นะครับ หรือว่า add มานะครับที่ Line ID megachem หนึ่งสอง นะครับ สามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ สอง ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับ ก็มาสอบถามนะครับได้ทาง สอง ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ